โอ้โห โดนปล้นนะครับ อะไรครับเนี่ย มงคล อะไรเนี่ย ใช้ยารักษา โอ้ ขอบคุณมากครับผม มีเบญจวรรณนะครับผม ได้วางยาหมูนะครับผม แล้วก็เบญอะไรเนี่ย เบญจวรรณนะครับผม ขโมยหมูอีกแล้วนะครับผม ขโมยหมูนะครับผม ขโมยหมู ขโมยหมู เบญจวรรณนะครับผม แล้วก็ธนพัฒน์วางยานะครับผม นภัสผสม นะครับ มีคนขโมยหมูธนพัฒน์ธนพัฒน์ขโมยหมูนะครับผม ได้ครับผม โอเค สวัสดีครับผม มาพบผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับผม Happyhog นะฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โดนขโมยหมูอีกแล้วครับผม โดนขโมยหมูหลายรอบแล้วนะ แต่พี่ไม่ได้อัดคลิปนะฮะ โอ้หมูหิวอีกแล้วนะฮะทุกคน โอเค ตอนนี้พี่ก็อัพบ้านเป็นเลเวลเอ่อสองแล้วนะครับผม บ้านตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหม พี่ก็ไม่ได้ใช้เมาส์นะ โอเค บ้านหลังขวานี่ใช่ไหมนี่ อัพไปเลเวลสองนะครับผม มันก็จะเพิ่มหมูไป เห็นตรงนี้ไหม มุมที่เป็นรูปหมูนะครับ เป็นสิบ สิบสี่ต่อหกนะ สี่ต่อหกนะ ก็จะเพิ่มตัวหมูไปนะครับผม สามารถซื้อหมูเพิ่มได้นะครับ โอเค วันนี้พี่ก็จะมาทำการผสมหมูอีกรอบนะฮะ มาดูซิว่าคนขโมยหมูมันจะขโมยได้ขนาดไหนนะฮะ โอเค ไม่ไหวแล้วนะทุกคน อ่ะ ไปซื้อหมูกันครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นไปผสมนะครับผม ให้ไปซื้อหมูก่อน ซื้อหมู ตอนนี้ซื้อหมูเพิ่มเพิ่มก่อนนะครับผมทุกคน เออ อ่า เป็นขอเป็นหมู หมูขี้เล่นนะครับผม สองตัวนะครับ หมูขี้เล่นตัวผู้นะครับ แล้วก็หมูตัวเมีย สองตัวนะครับ อย่างละสองแล้วกันนะครับ เออ ซื้อมาเลยนะครับ รวยจัดนะครับ รวยจัดนะครับ เออ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับผม ทั้งคอกคือเยอะมากครับผม โอเค เดี๋ยวไปให้อาหารกันเลย อ่า มัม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  เหรียญเพิ่มมานะครับทุกคน โอ้โห เหรียญเพิ่มมาแล้ว มัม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  โอเค โอ้ได้เหรียญมาเพียบเลยครับทุกคน เดี๋ยว กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อนลูกนะ กินน้ำก่อนลูกนะ ใครวางยาลูกนะ ใครวางยาลูก เออ ใครวางยา เดี๋ยวโดนนะ โดนแน่ครับผม วางยาเก่งเหรอ เดี๋ยวรู้ครับผม ธรรมะธนพัฒน์กับเบญจวรรณนะ ไปอาบน้ำก่อนลูกเร็ว อ่า ขออาบน้ำ เออ ใครวางยาลูกมา เดี๋ยวเจอกันครับผม อ่ะ หมูที่เป็นรูปหัวใจก็สามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็ทำการผสมพันธุ์เลยนะครับ จะผสมกันกับ อ่า ใครดีนะครับ ผสมพันธุ์กับ อ่า สุวรรณแล้วกัน เออ สุ สุวรรณ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ใครช่วยพี่นะ ใครช่วยถอน ถอนพิษให้พี่นะ ใครช่วย ช่วย ช่วยถอนยาให้พี่ อ๋อ มงคลนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว ทำการผสมกับมงคลนะฮะ ผสมกับมงคลนะครับผม มงคลก็จะได้เงิน สองพัน นะครับผม อ่ะ มงคลอยู่ไหนอะ มงคลไม่มีอ่ะ อ๋อ มงคลมีหมูแบบหมูดีเกินนะครับ ไม่ ไม่สามารถผสมได้อ่ะ ผสมกับสุวรรณทาก็ได้ครับผม ไม่ก็ผสมกับ อ่า สิริพร นะครับ อ่า ผสมไปครับผม เอาหมูเต็มฟาร์มนะครับผม อ่า เดี๋ยวทำการแปรรูปหมูก่อนนะ เออ ค่อยทำการผสมนะ โอเค เพราะว่าตอนนี้หมูเต็มฟาร์มแล้ว สิบสอง ตัวนะครับผม แปรรูปก่อนนะครับ ในดูในกระเป๋าก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง มีของแปรรูป อ๋อ ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปซื้อก่อนนะฮะ ไปซื้อของมาแปรรูปก่อนนะครับ ที่จะแปรรูปหมูก็จะใช้เป็นเครื่องเทศนะครับ ซื้อมาเลย มา โอเค ไปทำการแปรรูปหมูนะฮะ อ่า หมู หมูมีกี่ กี่ตัวเนี่ย สามสี่ตัวที่จะแปรรูปได้ใช่ไหม ตัวนี้มันกี่กิโลเนี่ย สามร้อย โห ตรงนี้สาม สองร้อยกิโลว่ะ ตัว ตัวนี้ ร้อยหกสิบเก้ากิโล นี่ สองร้อยห้าสิบเก้ากิโล อ่ะ ตัวนี้น่าจะ work นะ หรือเปล่า นี่ ตัวนี้ หกสิบสาม หกสิบสาม ร้อยสามสิบสอง อ่ะ ร้อยสามสิบหกกิโลนะครับ ตัวนี้แปรรูปไปเลยนะจ๊ะ เครื่องเทศ let's go นี่ แปรรูปไปแล้วนะครับ กำลังแปรรูปอยู่นะจ๊ะ เออ การแปรรูป การแปรรูปนะครับ อืม โอเค แล้วก็ทำการผสมหมูนะจ๊ะ ผสมหมูนะจ๊ะ อ่า ผสมกับสุวรรณ จำนวนเงินคุณไม่เพียงพอ เอาเงินไม่มีนะทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย เงินไม่มีนะ ผสมไม่ได้อะทุกคน เออ อ่า ตอนนี้หมูแบบ เพิ่งจะซื้อมาใหม่เยอะนะทุกคน เออ ต้องขุนใหม่หมดเลย เพราะหมูเก่าไม่มีแล้ว หมูเก่าชุดนี้ชุดที่เป็นหมูที่เป็นรูปหัวใจนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้ อ่า เซ็งอะครับ โดนปล้นไปหลายรอบแล้วครับ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรคนอื่นนะ เออ อืม แปรรูปอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้ ก็ไปดูบ้านเพื่อนก่อนนะครับ ไปดูบ้านของ นีโอ ไม่วางยาไม่ขโมย <laughs> ครับ พี่จะไม่วางยาแล้วก็ไม่ขโมยนะครับ พี่จะให้น้ำนะครับ คอยดูแล ช่วยเหลือนะครับ โอเคไปดูบ้านคนอื่นบ้างครับ บ้านมงคลสิ อืมหมูเพียบเลยทุกคน เอ่อ เมื่อไหร่เราจะมีหมูกับเขาบ้างเนาะ ที่โดนวางยาอยู่เรื่อยทุกคน เออเซ็ง หมูหิวด้วยมา เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปใจไม่มีอ่ะ เงินหมดแล้วอ่ะ หมูธนากรนะครับธนากร จำได้ว่าขโมยหมูไปรอบหนึ่งนะ ขโมยหมูพี่รอบหนึ่งนะธนากร มีหมูอะไรที่ขโมยไปวะ มีจำได้พี่จำได้หมูตัวเนี้ย ที่ผสมไว้อะใช่ป่ะวะ หมูเขี้ยวคมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนี่แหละ โดนขโมยไปเนี่ยโห ดูดิ ดูเขาทำกันดิโอ้ยหมูแองเจโลอันนี้เป็นหมูอมตะนะครับผมที่ไม่สามารถเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถไม่มีวันตายนะ เออ ดูดิ เกินปะทุกคนขนาดเขาหมูเยอะเขายังมาขโมยหมูบ้านเราอะ เกิน ใจดำ ไม่ให้น้ำด้วย เบญจวรรณเหมือนกันนะครับหลายรอบแล้ววางยาพี่หลายรอบแล้ว วางยามั่งขโมยมั่ง ได้ หมู ดูดิหมูโพนี่ หมูอะไรของเขาเนี่ยโห จะแกล้งฉันหน่อยนี่ก็เหมือนกัน ธนภัทรนี่ก็ขโมยหมูพี่เหมือนกัน เฮ้ยเซ็งเลยนี่หมูตัวนี้พี่จำได้เลยพี่พี่ผสมได้เนี่ย แล้วเขาก็ขโมยไปจากพี่ เซ็ง เราจะไม่ช่วยเหลือนะครับ ขโมย กดขโมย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  ขโมยขโมยขโมยคืนขโมยคืน เฮ้ย มันไส้ นะ จำนวนเงินของคุณไม่เพียงพอ หมูสิริพร อ๋อสิริพรไม่มีหมูเลยเหรอ สิริพรไม่มีหมูเลยเหรอไม่ได้ดูหมูเลยเหรอ โดนวางยาด้วยอ่ะ ไม่มียาแก้ด้วยไม่มียาแก้ด้วย ช่วยอาบน้ำให้ครับ ไปดูบ้านสวนป่า อืมหมูก็เยอะนะ นี่มาช่วย เอาน้ำไปกินลูกเออช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ปุ๊บอืมกินน้ำไปอาบน้ำก่อนลูกเออ ตรงนี้สกปรกนะ โอเค แล้วก็ไปดูบ้านของเอ่อคนนี้ภูวอกนี่ยังรู้สึกเพิ่งจะเล่นนะทุกคนยังเล่นไม่เป็นเหรอ ยังไม่เห็นมีหมูสักตัวเลยทุกคน อ่ะกลับไปบ้านเรานะครับ อีก เท่าไหร่ หมูตัวน้อย น้ำหนักแค่สิบกิโล นะครับ อืมเดี๋ยวทำการแปรรูปเสร็จนะครับผมเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่นะครับ กดบ้านซ้ายนี่ เวลาแปรรูปทั้งหมดเอ่อยี่สิบสี่นาที ก็จะเสร็จนะครับผมก็เข้ามาแปรรูปแล้วก็ทำการ รับเงินครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเข้ามาผสมหมูเนาะเออจะเอาหมูเนี้ยมาผสมนะครับ เอาหมูไอตัวเนี้ยมาผสมกับใครสักคนนี่แหละนะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้มันคลอดออกมาอีกรอบนึงนะฮะ จะดูซิว่าใครจะขโมยอีกนะครับผม เอออย่างเซ็งนะครับทุกคน โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับเกม คนเลี้ยงหมูนะฮะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับผมมาอัปเดตแล้วก็มาซื้อหมูนะครับผม วันนี้หมูเต็มคอกนะครับผมเดี๋ยวมาดูก้อนกันว่าหมูจะโตขึ้นอีกเท่าไหร่นะฮะในคลิปหน้านะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาอัปเดตคนใจร้ายคนใจดำนะครับในการทำการ ปล้นหมูพี่นะครับทุกคน ดูดิครับแดงเถือกเลยครับดูดิปล้นปล้นปล้นเนี่ยเบญจวรรณ ปล้นปล้นโหพยายามกดปล้นแล้วก็วางยาโอ้ดูดิ นะแล้วก็มีสุวรรณธานี่ไอ้มงคลนี้มาแก้ให้พี่นะครับผม เออ เกินนะครับเกิน เดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกัน ก่อนไปให้น้ำก่อนนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรนะฮะนี่ตรงนี้เป็นน้ำยาอะไรนะ น้ำยาเร่งโต น้ำยาเร่งโตปะ มันใช้ได้กี่ตัวใช้ได้ทีละตัวเหรอ เออเอาเป็นเดี๋ยวไปใช้หมูหมูตัวผู้แล้วกันตัวนี้ น้ำยาเร่งโตนะครับผม ปึ้ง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  น้ำยาเร่งโตนะครับ ตัวผู้อ๋อเราใช้กับตัวผู้อย่างเดียวเลยนะ ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ อ่ะตัวนี้ก็ใช้ไป ยาเร่งโตไป ปึ้ง level up ไหมไม่ up โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับวู้ฮู้ เดี๋ยวใครปล้นอีกเจอกันแน่ โย่